ก็ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จะมา รีวิวนี่ครับ ชุดบล็อกนะครับเนี่ย ชุดบล็อก โฮลี่นะครับ ชุดบล็อกโฮลี่จาก สั่งมาจาก Lazada นะครับชุดบล็อกโฮลี่ ครึ่งนิ้วสี่หุนนะครับตัวนี้ นี่ครับ หนึ่งส่วนสองเป็นครึ่งนิ้วสี่หุนนะครับ อันนี้ก็ได้แกะแกะลองดูแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปขันหรอก จะแกะดูว่าข้างในมันเป็นยังไงครับนี่ครับ ตัวนี้สั่งมาจาก Lazada ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า เดี๋ยวดูสเปคก่อนนะครับ ตัวนี้มาสั่งมาจาก Lazada สี่เก้าเก้า ครึ่งนิ้วสี่หุนนะครับ ยี่สิบสี่บล็อกยี่สิบสี่ชิ้นนะครับ ตัวนี้โอเคครับมาเปิดกันเลยครับ โฮลี่ ยี่ห้อโฮลี่เลยครับ เห็นไหมกล้องกล้องเห็นหรือเปล่า เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกกอกแกกนะครับตัวนี้ หนักครับหนัก เหล็ก นี่ครับ ซ้ายขวาได้ครับ หมุนมาทางนี้ก็กลับตัวนี้ ดันขึ้น จะหมุนไปทางหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ นี่ครับตามเข็ม หมุนก็หมุนออกนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี่ครับ ข้อต่อครับ ข้อต่อแบบคันแบบองศาเนี่ย เฉียงเฉียง ตัวชุดชุดน็อตมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูก่อน นี่ครับ น็อตมันจะเราขันไม่ได้นะครับลองขันอย่างนี้ นี่ครับขันเฉียงๆได้ ข้อต่อตัวนี้เป็นข้อต่อ แล้วก็ ชุดบล็อก จากเบอร์ เริ่มต้นตั้งแต่ เบอร์แปดนะครับแปด แล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองแล้วข้ามมายี่สิบสี่เลยนะครับยี่สิบสองได้ยี่สิบสี่เลยไม่มียี่สิบสาม ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ข้ามไปสาม ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ มาสามสอง เฮ้ย บล็อกตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นี่ นี่ ยี่สิบเจ็ด มาสามสิบ แล้วก็สามสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบแปด ชิ้น เฉพาะลูกบล็อกนะครับ เนี่ย ลูกบล็อกอย่างเงี้ย สิบแปด ชิ้น สิบแปด ตัว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รวมทั้งหมดเลย ทั้งหมดใน ในกล่องนี้เป็น ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ สิบสาม เฮ้ย เบอร์ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ทับหก สิบหก ยี่สิบเอ็ด นี่คือเบอร์อะไรนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นบล็อกยาวครับ แถมมา เบอร์ยี่สิบเอ็ด แล้วข้อต่อ ข้อต่อสั้น แล้วก็ข้อต่อยาวนะครับ นี่ ข้อต่อยาว หนึ่งตัว ต่อสั้นหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ขันแบบ ยังไงล่ะ แบบน็อตใหญ่ๆอย่างนี้ครับ นี่ น็อตใหญ่ๆอย่างนี้ เราต้องออกแรงขัน ถ้าเราใช้ ใช้ไอ้ตัวนี้ ไอ้กอแกงเนี่ย มันจะพังนะครับ ถ้าเกิดน็อตแน่นๆ เวลาจะใช้ก็ต้องกดนี่ มีปุ่มกดนะครับนี่ กดลง กดลงไอ้เดือย ไม่มีเดือย เนี่ย เนี่ย กดลงปุ๊บ ไอ้ลูกปืนเนี่ย เห็นไหม ไอ้ลูก ลูกปืนตัวเนี้ย เนี่ย กดลงปุ๊บ ลูกปืนมันจะหย่อนลง เนี่ย มันมีสปริงอยู่นี่ กดลงลูกปืนมันจะลงปุ๊บ แล้วก็ใส่ได้ง่ายนะครับ ใส่ เนี่ย ง่าย ปล่อย นี่ครับ สวยงาม หนักๆ ถ้าเกิดขันไม่ค่อยออก เอา เอาตัวนี้ขันก่อน ตัวนี้ขันออก คลาย คลายน็อต คลายเสร็จปุ๊บ เรามาใช้กอแกก นี่ครับ จุดบล็อก เหล็กก็ดีนะครับ เหล็ก แข็งแรงนะ ว่าใช้ได้ โอเค เหล็กแข็งแรงอยู่ ไม่กองแกงนะครับ ใช้งานได้ ถือว่าได้เลย วันก่อนผมไปไขชุดบล็อก ชุดข้างของสกูปปี้ไอนะครับ มันต้องใช้ตัว ตัวบล็อกเบอร์แปด ตัวนี้ไม่ ไม่สามารถที่จะเปิดฝา ฝาข้างของสกูปปี้ไอได้นะครับ เพราะว่า บล็อกมันสั้น ต้องใช้ตัว ที เบอร์แปดขันออกนะครับ ถ้าใครที่จะไม่ถอดพวกรถ ออโต้สกูปปี้พวกอันนี้ บล็อกมันสั้นไปนะครับ ต้องเอาบล็อกยาวๆ โฮลี่ ชุดบล็อกโฮลี่นะครับยี่สิบสี่ชิ้น โอเคเลยครับชุดบล็อกนี้ มียี่สิบสี่ชิ้นนะครับมีบล็อกตั้งแต่เบอร์แปด ถึงสูงสุดถึงสามสิบสองเบอร์สามสิบสองนะครับ นี่ครับชุดบล็อกโฮลี่ ถ้าเราจะต่อเนี่ย งาน ตัวงานขันลึกๆใช่ไหม แล้วก็ต่อชุดบล็อกตัวนี้ ตัวนี้ไป แล้วก็เอาลูกบล็อกมาต่อตรงนี้ ต่ออย่างนี้ ปึ๊บถ้ามันอยู่ข้างในช่องอยู่ข้างในช่องรถมันอยู่น็อตมันอยู่อย่างนี้แต่เรา ปกติเราต้องขันตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เราอยู่ข้างๆนี้นี่ข้างๆก็ขันได้นี่ ข้างๆนี่ครับ การแบบเอียงองศา นี่ ก็ออกน่าจะออก ออก นี่ ขันได้ จะฟื้นหน่อยนิดหน่อย ขันได้อยู่นะครับ ในราคาสี่เก้าเก้านะครับ โอเคครับ ใช้ได้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกับชุดบล็อก ชุดบล็อกสั่ง Lazada นะครับราคาประหยัดนะครับราคา สี่กว่าสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ชุดนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มารีวิวให้ชมนะครับว่า ชุดบล็อกสวยๆใช้งานได้จริงนะครับ ราคาประหยัดโอเคครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่มีกระเป๋านะครับถือได้นี่หิ้วได้นะครับนี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ